คลิปนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกเก่าครับ
Quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchu.
มาขุดมันครับวันนี้ รอบค่ำครับ สี่โมงแรงละสี่โมงครึ่งละ เขาก็มาแต่แก้มันรับจ้างครับ แก้มันให้ป้ารถนึง ครับวันนี้ผมก็สิมา อธิบายเรื่อง การตั้งผานยกตั้งผานขุดมันเนาะครับ แบบเข้าใจง่ายเลยเนาะครับ แบบ ตั้งจังได บ่ให้หัวมันหักบ่ให้หัวมันขาดเนาะครับ วันนี้ผมสิมาอธิบายให้พี่ให้น้องฟังนะครับ นี่คือ หลักการการตั้งหางขุดมันของผมนะครับ ก็ แนะนำพี่น้องผู้เพิ่นที่ยังบ่ทันเข้าใจเนาะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะครับ บ่แม่นว่า อวดโอ้หรือว่าคุยหยังเนาะครับ ก็คือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันเนาะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยครับเดี๋ยวผมสิอธิบายให้ฟังครับ นี่ครับ หลังจากใส่หางแล้วนะครับ หลังจากใส่หางแล้วนะครับ อันดับแรกพี่น้องเบิ่งหางนะครับ ให้มันตั้งฉากกันนะครับ ให้มันตั้งฉาก หาง ให้มันตั้งฉากนะครับ ขา ขานี่ ให้มันตรงนะครับ เร่งใส่ครับก็ขอบล้อ ครับ ครับ เร่งเร่งเร่งใส่ขอบล้อนะครับ ให้มันหล่นขอบล้อเข้ามา ประมาณ สองข้อมือนะครับ ประมาณสองข้อมือ มือก็ดำดำนะครับพี่น้อง มือดำดำเฮ็ดเวียกเบิดมือนะครับมื้อนี้ก็ล่วงมาเลยนะครับ มันจะแก่มัน ประมาณสองข้อมือนะครับ ให้มันหล่นเข้ามาเร่งใส่กระขอบยางนะครับ แล้วก็ต้องให้มันได้ฉากนะครับ ให้มันตรงนะครับ บ่ต้องให้มันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ครับ คือให้มัน ตรงตั้งตรงนะครับ นี่ครับเร่งใส่กับขอบยางนะครับ ให้มันหล่นเข้ามา ขอบขาทางนี้นะครับ ให้มันหล่นหน้ายางเข้ามาประมาณสองข้อมือนะครับเร่งใส่ เป็นหยัง ผมคือตั้งแบบนี้บ่ครับ คือ พี่น้อง คือคันผมสิไปถ่ายตอนผมขุดให้พี่น้องเบิ่งมันก็สิค่ำเนาะครับ คือผมก็ฟ้าวเนาะ ผมก็อธิบายแบบคร่าวๆให้พี่น้องไปตั้งลองเบิ่งนะครับ นี่เนาะครับ เวลาเป็นหยังมันคือขาดเนาะครับ เวลาไถเวลานั้นหัวมันคือขาดปลายมันคือหักเนาะครับ เพราะว่าบางคนมันก็ถามมาเนาะครับ คือ พี่น้องมึงสังเกตใบพันครับ ใบพัน ก็พื้นท้องรถนะครับ โดยโดยตามหลักแล้วนี้ ท้องรถนี่มันสิกวม ร่องมันนะครับ ใบผานนี่ เร่งมึงใบผานข้างนี้ก็ขอบล้อครับ ครับ มันสิห่างกันอยู่ประมาณสิบเซนเนาะครับ สิบเซนถึง ยี่สิบเซนพุ่นละครับถ้าแนมด้วยตาเปล่านะ นี่กล้องผมก็บ่รู้ว่ามันสิเห็นชัดบ่นะครับใบผาน ข้างนี้ครับ ข้างนี้ ขาผานจะล่นล้อเข้ามาประมาณสองข้อมือนะครับที่ผมอธิบายฟัง เวลาเราไถมันเนาะครับ ล้อ ล้อข้างซ้าย ให้มันชิด กันกับร่องมัน ข้างกันเนาะครับให้มันชิดร่องมันข้างที่เราบ่ทันได้ไถเนาะครับ ให้มันชิดร่องมันข้างนี้ บาดนี้ใบผานนี่ ขาผานนี่ ขาผานมันสิอยู่ในกลางร่องมันเนาะครับกลางคลองมันคลองยาง ใบผาน มันสิยับเข้ามานำกันกับขาเนาะครับ คือ คือข้างนี้มันสิ กินร่องมันบ่สุดนะครับแต่ว่าข้างนี้มันบ่หักเนาะครับเพราะว่ามันส่วนขึ้นไปแล้วมันขุดขึ้นไปแล้ว ข้างนี้หัวมันมันสิอิสระครับเวลามัน เวลาขุดไปหัวมันมันดันขึ้นมาหัวมันข้างนี้มันสิอิสระ แล้วบาดนี้ ข้างนี้ ถ้าเราตั้งแบบนี้นี่ คือ ร่องมันสิตกอยู่ประมาณนี้เนาะครับ คือ ขอบร่องมันมันสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ขอบร่องมันสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับขอบร่องมันขาขาผานนี่มันสิตั้งอยู่ขาผานนี่เวลาเฮาไถนี่ขาผานมันสิอยู่กลางคลองยางคลองร่องมันพอดีเนาะครับ อยู่กลางแต่ว่าขอบล้อนี่ให้มันชิดเนาะครับขอบล้อให้มันชิดร่องมันข้างที่เฮา บ่ทันได้ไถเนาะครับ ขอบล้อข้างซ้ายให้มันชิดร่องมันที่บ่ทันได้ไถเนาะครับ ขาผานนี่ถ้าตั้งแบบผมบอกนี่มันสิอยู่ในกลางร่องเนาะครับเลยกลางไปแหน่จักหน่อย ขอบร่องมันสิอยู่ประมาณนี้ครับ บาดนี้สาเหตุที่หักเป็นหยังคือหักบ่ครับ คือบางคนเพิ่นสิตั้งขาผานเข้ามาเนาะครับตั้งขาผานเข้ามา เพิ่นสิตั้งขาผานเข้ามา บาดนี้ผานมันสิเข้ามาอยู่ในกลางร่องโพดเนาะครับใบผานนี่สิเข้ามาอยู่ในกลางร่อง บาดนี้ร่อง ขอบร่องนี่มันสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับนี่มันสิอยู่ทางในมันสิอยู่ด้านในเนาะครับขอบร่องมันสิอยู่ประมาณนี้เวลาเราไถไปปุ๊บ เงามันมันสิขึ้นมาซื่อนี่ หัวมันซุ่มที่มันโผล่ขึ้นมามันหล่นเนาะครับหัวมันที่มันหล่นที่มันหล่นใบผานออกมานี่มันสิมาเกาะกับนี่ครับเกาะกับข้างนี่หรือว่ามีหญ้ามีหยังพันไปแล้วหัวมันดันขึ้นมามาเกาะกับข้างมาตำกับนี่เนาะครับมันสิเฮ็ดให้นี่คือสาเหตุที่ปลายมันมันหักเนาะครับเพราะว่าหยัง บางคนก็ตั้งผานเข้ามายับเข้ามาหาร่องมันหลายโพดเนาะครับ บางคนก็เอาตัวนี้แหะร่องมันไปเลยเนาะครับ มันก็เลยเป็นแบบว่า ไถขึ้นไปไถไถไปเดียวหัวมันแล่นขึ้นมา มาตำส่วนมันที่มาตำกับขาเนาะครับ มันสิเฮ็ดให้ปลายมันหัก เป็นหยัง นี่แหละครับคือสาเหตุที่เป็นหยังบางคนว่าปลายมันมันคือหักหัวมันมันคือหักมันคือขาดเพราะว่านี่เนาะครับ เพิ่นตั้งบางคนตั้งขายับเข้ามาโพด คือมันมันกระส่วนได้บ่ครับส่วนได้แต่ว่าหัวมันมันสิดันขึ้นมานะครับวันนี้ถ้าเฮ็ดคือผมว่ายับขาผานมาให้มันหล่นหล่อขอบข้างในนะครับ ประมาณ ประมาณสองข้อมือพุ่นละพุ่นละซ้ำนี่ละเร่งใส่จังซี่นั่นเนาะครับ ให้มันได้สาก ร่องมันมันสิตกอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับร่องมัน ร่องมันมันสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับ ขอบทางนี้ นี่คือขอบร่องมัน ครับ นี่คือขอบร่องมัน อีกครั้งหนึ่งมันสิตกอยู่ประมาณนี้เนาะครับ สิตกอยู่ประมาณนี้นะครับ ขอบร่องมันทางพีตกอยู่นี้เนาะครับ ขอบร่องมันทางพีตกอยู่นี้เนาะครับ เวลาเขาไถปุ๊บ หัวมันทางนี้มันสิอิสระครับ มันดินขึ้นได้ เวลาเขาไถไปปุ๊บหัวมันกับดินมันสิไหลขึ้นมาเนาะครับ ข้างนี้มันสิอิสระมันบ่มีหยังกอมันบ่หักครับ ข้างนี้ ก็บ่หักครับ เพราะว่า เขายับขาผานเข้ามากลางร่อง กลางคลองยางเนาะครับ สรุปคือ คือคันอธิบายเข้าใจง่ายๆก็คือ ใบผานนี่เวลาตั้งไถหัวมันนี่บ่ต้องให้มันกินเบิดร่องเนาะครับ บ่ต้องให้มันกินเบิดร่องมันเนาะครับ ให้มันกินประมาณ เลื่อยเครื่องไปจักหน่อยเนาะครับ คือซ้ำมันขึ้นได้เนาะครับซ้ำมันดึงง่าย แต่ว่าคันสิเฮาสิเอากินไปกลางร่องโพดมันสิดึงยากเนาะครับ มัน คือให้เฮา ให้มันหล่นมาจักหน่อยเนาะครับ ให้มันเข้ามาจักหน่อยบ่ต้องให้มันให้หล่นร่องมันมันหล่นออกมาจักหน่อยนะครับ ครับ มันสิอยู่ลักษณะนี้เนาะครับ นี่คือ นี่คือขอบร่องข้างขวาเนาะครับ นี่คือขอบร่องข้างซ้ายมันสิมาประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับ เห็นพี่น้องเห็นบ่ผมขีดให้เบิ่งนี่ครับ มันสิอยู่ลักษณะนี้เนาะครับ เวลาเวลาไถมัน นี่ครับ เล็งมันห้อยขีดของผม นี่ห้อยขีดนี่คือร่องมันเนาะครับ ห้อยขีดสองข้างนี่คือร่องมัน ผานมันสิอยู่ลักษณะนี้ประมาณนี้เนาะครับ เวลาเราไถหัวมันทั้งผีมันก็สิดิ้นออกดิอิสระเนาะครับ มันสิเฮ็ดให้หัวมันบ่หัก บาดนี้ข้างนี้ เวลามันดันขึ้นมา ข้างนี้เนาะครับ เวลามันดันหัวมันขึ้นมา มันก็สิบ่เกาะกับขานั่นเนาะครับ มันสิบ่เกาะมันสิบ่ตำขาเนาะครับ มันสิเฮ็ดให้หัวมันบ่หัก เนาะครับ เรื่องเลิกเรื่องตื้น ขึ้นอยู่กับพี่น้องเนาะครับ จะปรับลงเลิกกว่านี้ก็ได้ ตรงต้นนั้นคือปรับ control เอานะครับ พี่น้องผู้เพิ่นใช้รถเพิ่นอาจสิเข้าใจนะเพิ่นอาจสิเข้าใจดีครับ นี่แหละครับ ที่ผมอธิบายให้ฟังคันพี่น้องท่านใดบ่เข้าใจก็ คอมเมนต์มาถามผมได้เนาะครับ ผมตอบทุกเมนต์เนาะครับ บ่ว่ากันนะครับ ขอแค่อย่าดราม่าก็พอเนาะ ผู้เพิ่นฮู้ก็ แนะนำกันมาได้เนาะครับ ก็ ผานแต่ละรุ่นก็บ่คือกันเนาะครับ แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเพิ่นเฮ็ดมาขายเนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็บ่มีหยังหลายครับนะครับลองตั้งเบิ่ง ขาผาน ให้มันหล่นยางเข้ามาจักสองข้อมือเนาะครับ หล่นขอบยางด้านใน นะครับให้มันหล่นเข้ามาจักสองข้อมือเนาะครับใบผานมันสิอยู่ประมาณนี้เนาะครับ นี่คือร่องสมมุติเนาะครับขอบร่องข้าง ขอบร่องข้างซ้ายขอบร่องข้างขวาเนาะครับนี่ร่องนี้ร่องมันเนาะครับ ใบผานก็อยู่ลักษณะนี้ครับ กึ่งกลางลักษณะนี้เนาะครับ กลางร่องลักษณะนี้ มันสิบ่สุดมันสิบ่ไถออกมาสุดเนาะครับ บอกถึงว่าเฮาไถออกมาสุดได้บ่เฮาปรับปรับโซ่ข้างออกมาสุดได้บ่ได้สุดอยู่ครับแต่ว่า เวลาหัวมันมันไหลขึ้นเนาะครับเวลาหัวมันมันไหลขึ้นมันสิมาเกาะกับขาผานครับมันสิเฮ็ดให้ปลายมันหัก นะครับ นี่ครับหลักการการตั้งหางผมนะครับ เบิ่งระยะไกลครับ นี่ครับ หางผมมันสิอยู่ลักษณะนี้ครับ การตั้งหางยกร่องของผม ลักษณะนี้นะครับพี่น้อง นี่ นี่นะครับรถ ครับ นี่ครับประมาณนี้เนาะครับ นี่ครับประมาณนี้เลยครับพี่น้อง อาจสิบนิ่งมาได้เนาะครับภาพ นะครับ ครับกะ คลิปนี้ ผมขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะครับพี่น้องก็พี่น้องท่านไหนข้องใจหยัง เบิ่งคลิป ที่ผมลงลงไปแล้วก็ อยากจักหยังข้องใจหยังก็สอบถามมาได้เนาะครับ ก็ ครับก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเนาะครับ โซ่คางเนาะครับพี่น้อง โซ่คางสองข้างนี่ ให้มันตึงไว้เลยเนาะครับเวลาไถมัน โซ่คางนี่ให้ตึงไว้เลยครับ ห้ามให้มันดิ้นได้เนาะครับเขาบ่จำเป็นต้องให้มันดิ้นเนาะครับ สิให้มันดิ้นได้เนี่ยในกรณีผานสี่ผานหกเนาะครับ เวลาทำไถตำตอตำหยังจังซี่ ป้องกันการโซ่ขาดเนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องคือสิเข้าใจเนาะครับ ก็ วิธี นี่แหละครับ เป็นหยังคนคือบ่เข้าใจว่าเป็นหยังหัวมันคือหักหัวมันคือขาดเนาะครับซ้ำที่ผมอธิบายให้ฟังแล้วครับ นะครับเบิ่งง่ายๆสมมุติเนาะครับ ขีดนี่เป็นขอบร่องมันข้างซ้ายขีดนี่เป็นขอบร่องมันข้างขวาเนาะครับ นะครับใบผานให้มันอยู่ลักษณะนี้เนาะครับ บ่ต้องให้มันมาสุดเนาะครับ บ่ต้องให้มันมาสุดร่องเนาะ มันเกิดดินมันขึ้นได้สบายครับซ้ำนี้ นะครับข้างนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับหัวมันเวลาหัวมันมัน กับขี้ดินมันลอยขึ้นมามันมันแล่นขึ้นมานำใบผานนี่หัวมันสิบ่กรเนาะครับ หัวใหญ่ปานใดก็บ่ขาดครับหัวน้อยก็บ่ขาดครับ ถ้าตั้งมา ครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมนำนะครับ สวัสดีครับ